อืม อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่กินหูหมูละกินข้าวแล้ว เอา เอานี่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  กินไม่เป็น ตอนนี้ตาก็ตื่นเต้นนะตอนนี้ก็ไม่ค่อยตื่นเต้นแล้ว เออนี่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  โอ้จะกินหูหมูเหรอ อ๋อกินก่อน โอ้ไม่ชอบนั่งเก้าอี้นี้อะครับ อ่ะอ่ะกินกินกินหูหมูเอา เออ
นี่แต่มานั่งดูใกล้ๆนี่อย่าไปนั่งตรงบันไดเดี๋ยวตก
ไหนไหน อืม เอานั่งก่อนเดี๋ยวนั่งกินข้าวเข้าไปกินนั่งกินข้าวเด้อ กินไหมข้าวอ่ะฮะ
ไม่กิน
ไปพอละ ตาก็ถ่ายนั่นแหละดูสภาพแม่หน่อย ถ่ายแล้วไม่รู้
ทำไมแม่ไม่ให้หนูป้อนเองออกเลย
ขนาดแม่ยังป้อนยากเลยนิตา น้องยังไม่กินข้าวน้องยังกินไม่เป็นครั้งแรกแม่ให้ชิมเฉยๆว่าเขาชอบไหมนะ
น้องน้อยบอกว่า
ดูเก้าอี้นั่งมันนั่งแบบนี้ไม่ได้นะนี่
แม่หนูอยากดูน่ะ
อืมดูก็ดูค่ะดูก่อน
น้องไม่เห็นจะกินเลยนี่
กินอยู่ หัดกลืนไงหัดกลืนหัดชิมไงครั้งแรกน่ะยังกินไม่เก่ง
เออ เออ เออ
เอาเปิดคลิปนิตาตอนเด็กๆให้นิตาดูสิ
เออเออ
ไม่อยากนั่งตัวนี้ไง
อืม อืม
ทำไม
มันจ่อยอะไรเข้าไป
ใช่
อืม
มัมมัมมัมอ่าคนเก่ง
อันน้ำน้ำน้ำ
อ่า
ไหนบอกว่าแม่จะให้หนูป้อนนิดนึงไงแม่ไม่ให้ป้อนสักคำเลย
เดี๋ยวดูก่อนดูนี่ดูปฏิกิริยาน้องดูสิ เอา มือก็เปื้อนดูมือหน่อยมีแต่น้ำลายแม่ว่าไม่ต้องหรอกวันหลังซะ มันยังไม่พร้อมเลยนิตาน่ะมือล้วงน้ำลายอะไรกินขนมของตัวเองอยู่เลย ไปล้างมือถ้าอยากป้อนนั่นไป โอ้
อาป้าหนูไม่อยากกินขนมแล้วมันเยอะแล้ว
มันเยอะแล้วพอ
อาป้ากิน
เออ
ดูทางดูทาง
มาแล้วมาแล้ว แล้วนั่งไหนอ่ะมันไม่มีเก้าอี้นั่งนะเลย อืม
นอกจากแม่
ไม่เอากินข้าวก็นั่งโต๊ะดีๆ นั่งเก้าอี้ดีๆทำให้เป็น